ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เผชิญกับแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง แต่ด้วยการเตรียมพร้อมและมีวัฒนธรรมการซ้อมรับภัยที่เข้มงวด ทำให้สามารถลดความสูญเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรารวบรวมข้อมูลการรับมือภัยพิบัติธรรมชาติจากหน่วยงานและบริษัทต่างๆ ของญี่ปุ่นไว้ในคลิปนี้ค่ะ ญี่ปุ่นมี J Alert หรือ Japan Alert ระบบเตือนภัยฉุกเฉินที่จะส่งสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือ โทรทัศน์ วิทยุ และลำโพงทั่วประเทศ แจ้งเตือนภัยแทบทุกประเภท ทั้งแผ่นดินไหว สึนามิ พายุไต้ฝุ่น และภัยก่อการร้าย การทำงานของ J Alert คือ หากเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ระบบจะส่งข้อความเตือนภายในไม่กี่วินาที ข้อความเตือนจะระบุความรุนแรง จุดศูนย์กลาง และคำแนะนำในการปฏิบัติตัว และยังสามารถแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมตัวก่อนแรงสั่นสะเทือนมาถึงด้วย รัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกเช็คลิสต์รายการชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ต้องเตรียมสำหรับรับมือภัยพิบัติ และวางไว้ในจุดที่หยิบง่าย ทั้งในบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ ซึ่งมีทั้งน้ำดื่มและอาหารแห้ง เช่นขนมปัง อาหารกระป๋องอย่างน้อย 3 วัน ไฟฉายบวกถ่านสำรอง วิทยุแบบใช้แบตเตอรี่ ยาสามัญประจำบ้าน และเอกสารสำคัญอย่างบัตรประชาชนและพาสปอร์ต บ้านที่อยู่อาศัย ชุมชน โรงเรียน หน่วยงานรัฐ และบริษัทเอกชนในญี่ปุ่น จะทำการฝึกซ้อมครั้งใหญ่กันอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปี รายละเอียดการซ้อมและหากเกิดภัยจริง โดยถ้าอยู่ในอาคาร สิ่งที่ต้องทำคือ หมอบ คลุม จับ หมอบลงลดการสูญเสียการทรงตัว คลุมตัวด้วยแขนหรือหลบใต้โต๊ะ จับยึดโต๊ะหรือของแข็งให้มั่น และห้ามวิ่งออกจากอาคารทันที เพราะอาจโดนเศษวัสดุตกใส่ และห้ามใช้ลิฟต์ ถ้าอยู่กลางแจ้ง อยู่ห่างจากอาคาร เสาไฟและต้นไม้ หมอบลงและใช้กระเป๋าหรือแขนป้องกันศีรษะ และห้ามเข้าไปในอาคารที่สั่นไหว ถ้าอยู่ในรถ ชะลอรถและหยุดในที่ปลอดภัย ห้ามหยุดใต้สะพาน ทางด่วน หรือเสาไฟ และการปฏิบัติตัวหลังเกิดแผ่นดินไหว ให้ระวัง after shock ที่อาจเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาทีถึงหลายวัน และหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้อาคารที่เสียหาย นอกจากนี้ทางการญี่ปุ่นยังร่วมมือกับสถานที่หลายแห่ง เช่น โรงเรียน ศูนย์ชุมชน และสถานที่ราชการ เปิดเป็นศูนย์พักพิงทันทีที่มีเหตุเกิดขึ้น